ผมชาลีวันนี้จะมา แกล้งน้อง มาเล่นกัน พอนะ
มือเราสักแบบ
มา
เนี่ย
รออยู่
อะไรวะ
แดเนียพี่รออยู่
อย่าไปเอาโทรศัพท์ก่อน
เอ้าอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย เราอยู่ที่ไหน ทำไมมันเป็นมืดกันเป็นหมดเลยอ่ะ เรา เฮ้ยแล้วทำไมเราต้องถือนี่ด้วย ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยว ผมสร้างแมปใหม่ก่อน แป๊บนึงนะท่านผู้ชม แป๊บนึงนะสร้างแมปใหม่ก่อน โอเค ตอนแรกเราจะขุดตรงนี้ให้เป็นหลุม เพื่อให้คน <laughs> อุ้ยโฆษณามาขอตัว ผมเล่นในมือถือไม่ใช่เล่นในคอมก็เลยเป็นอย่างนี้
เนี่ย มาด้วยพี่มากลับมาแล้ว
สวัสดี
ดี เพื่อนเพื่อน
เคยเล่นไหมครับไหม
ฮะ
นี่ไงไหมครับ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ น้องขึ้นไม่ได้ ดาเนียเร็ว ในนี้พี่รออยู่เนาะ โอ้ยเดี๋ยววันนี้ไปตรงนี้ก่อนหน่อยนะ เราก็ต้องอย่างนี้โอเคเวลาน้องตกมาฟู่แตก ตาย วันนี้เราจะมาทำแกล้งน้องกัน แกล้งน้องโอเคขั้นแรกเรามารถไฟระเบิด และจากนั้นเอาอันนี้แล้วก็เฮ้ย ธรรมดา วางปุ๊บเอา redstone มา redstone อยู่ไหนวะอันนี้ไง นี่ตรงนี้ก็ขุดลงไป หนึ่งบล็อกใส่นี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ โอ้ยเดี๋ยวทำผิดสูตรละ อะ มันจะทำผิดสูตร มันต้องใช้ ไอ้รางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่อะ ทุบ ใส่ ปึ๊บปึ๊บ วางแล้ว แล้วส้มตรงนี้ไปหนึ่ง โอเคจากนั้นก็วาง ระเบิดเอ้ยยาไม่ เอ้าทำไมไม่เป็นไรเลย เราต้องใช้นิ้ว อุ้ย ไม่ใช่แล้ว มันจะแกล้งไม่ได้ วิธีที่สองเลยวิธีที่สองไปเลย วิธีที่สองคือ เราจะทำบ้านกับดัก ว่าเราจะเอา ไอ้นี่ไป ทำ แล้วเราก็ต่อ ไป โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ นั่นเนี่ยเข้าไปในบ้านพี่ดิบ้านพี่มีนี่ด้วย มีอาหารเพียบเลยบ้านพี่อ่ะ
อ๋อ
บ้านพี่เป็นลาวาอีกแล้วลองลงไปสิ
โอเค
ลงไปลงไป
น้องหนูอยากถ่ายนะ
ลงไปในนี้ลงไปในนี้ เข้ามายัง
ทางกำลังเข้า
ไม่ใช่
หนูกำลังเปลี่ยนตัว
ขอบคุณนะท่านผู้ชมจะแกล้งไปใน3 2 1 ให้ยังไม่มา
เคยเล่นไหม
ในเนี้ยเร็ว
เดี๋ยวลอง
รออยู่
โฆษณาบ้าง ฮะเดี๋ยวเคยเล่นนี้ไหม
เร็วตอนนี้พี่โอจะเล่นเนาะ
เนี่ย ได้
โอเคตอนนี้พี่รออยู่
นี่เนี่ย
เขายังรอเป็นหนึ่งรอเป็นหนึ่งรอเป็นหนึ่งเข้ามา ว่าไป มาเร็วเดเนี่ย มาเร็ว นี่บ้านพี่บ้านนี่บ้านพี่อยู่นี่ เดเนี่ยบ้านพี่อยู่นี่ มาตรงนี้ ตรงนี้ เดเนี่ย เดเนี่ยมาตรงนี้มานะท่านผู้ชมเดเนี่ยมันได้ยิน เดเนี่ยมานี่ลงลาวาในบ้านพี่ มาเร็วเดเนี่ยลงมา ลงมาลงไปลงไป
กันจาจียาครับ